Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to
นั่งหลังตรงค่ะ
dream really do come true.
ลิลลี่นั่งหลังตรงค่ะ
Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why then, why can't I? If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why, oh, why can't I?
จบแล้วค่ะ มีสมาธิไหมคะ
นี่
ไหนบอกพี่จุงซิสิ่งดีๆมีอะไรคะ
สิ่งที่ดีต้องพูดเพราะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
สิ่งที่ดีต้องพูด ฟัง
พูดแล้วฟัง ต้องเชื่อฟังใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนเช้าตื่นมาต้องทำอะไรคะ
ต้องอาบน้ำ
แล้วถ้าอาบน้ำทำท่ายังไงอาบน้ำ ตักน้ำ แล้วก็ถูแขน ถูจักแร้ ถูพุง ถูคอ ถูหน้า ใช่ แล้วต้องแปรงฟันด้วยไหมคะ แปรงฟันทำยังไงคะ แล้วแต่งตัวเสร็จไปที่โรงเรียนทะเลถลายได้ไหมคะ
ไม่ได้ต้องใส่ชุดต้องสีพิงค์
ใช่ใส่ชุดสีพิงค์
ต้องใส่ชุดผู้ชายสีบลู
ผู้หญิงสีพิงค์ใช่ไหมคะ
ผู้ชายสีบลู
แล้วไปโรงเรียนไปทะเลถลายที่ห้องพักครูได้ไหม
ไม่ได้
เมื่อเช้าไปไหมคะ
ดู
เมื่อเช้าไปมาใช่ไหม
ใช่
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหมคะ
เธอเธอเธอไปโรงเรียนฉันนะเดี๋ยวจะไปมันนี้เธอเธอไปโรงเรียนนะเดี๋ยวจะใช้ได้
อือหือ จะใช้ได้ใช่ไหมจะเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
เธอไปไปโรงเรียนก็ใช้จะไม่ได้
อ๋อ แล้วเวลาไป working ต้องทำยังไงคะ
ต้องโพยกินแล้วก็ทำนี้
แล้วก็ไม่ซนอืม
แล้วก็ใช้ออกมา
อ๋อ มีสไลด์ด้วยเหรอ working ไม่มีสไลด์นะคะ เด็กซนถึงสไลด์ใช่ไหมคะ ไปถึงที่ working ต้องทำยังไงคะ ต้อง ต้องทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องสวัสดีทุกคนใช่ไหมคะ
ไว้ค่ะช่วย
และตอนเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รีบไปแล้วนะคะ
นี่ไปรอแล้วนะคะ
ไว้มาใหม่นะคะ
ไว้ มาใหม่นะคะ
บ๊ายบายใช่ไหม
บ๊ายบาย
อ่ะ เดี๋ยวจะฟังเพลงอีกครั้งหนึ่งไหมคะ คราวนี้ลองร้องดูด้วยนะ